สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กับข้าวปลาคือเก่า มื้อนี้พ้อเห็ดมันปูจ้ะพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อ อันช่องสาวารีก็สิหาสมุนไพรแน่หาเห็ดแน่จ้ะพี่น้อง เห็นน้ำมาพ้อเห็ดมันปูจ้ะ มาเบิ่งเด้อ นี่จ้าเกินว่าเห็ดมันปู ดอกจะสีชมพูจ้ะพี่น้อง เกือบมันกลับบ้านพี่น้อง อืม หยุมมาเลยแล้วเนี่ย นี่ไปเรียกขายอยู่บ้านพี่น้อง
เมื่อคืนนี่ฝนตกจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปูกำลังออก
พี่น้อง เป็นดงเลยพี่น้อง กำลังว่าสิกลับบ้าน โอ้ยถ้าคุณพี่น้อง สิให้เบิ้ง คุณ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  คุณพี่น้อง พูนน่ะเห็นบ่สีชมพูอองตองเห็นบ่น่ะ พูนน่ะ อ๋อ ถ่ายของไงแมงมุมหมดน่ะ ไงแมงมุม อ่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย หมุนปลาเลยพี่น้องหยุมมาเลยมันเลิก นี่พี่น้อง เห็ดมันปู เอาไปพัดเด้อเนี่ย เอาไปพัดเด้อนี่พี่น้อง อืม มันดำเนาะอยู่ในขีดดิน ยังหาอีกบ้างมีอีกบ่ โอ้พี่น้องพี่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  โอ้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  พี่พี่พี่ โอ้ยดอกงามเลย เห็ดมันปู ตัดออกเลย นี่ พี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันพี่น้องออกเป็นหมู่เลยไหม นี่อยู่ใกล้ๆพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ ย้มมาเลยนี่ นี่ นี่พี่น้อง อืมพี่น้องเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวสาวารีสิทอดให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะเดี๋ยวเก็บก่อน พี่น้อง พี่อีพ่ออีแม่เห็ด อีพ่ออีแม่เห็ด โอ้พี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะ พี่นะ อืม เพียบเลย อืม อืม อืมพี่น้อง หยุมๆเอาเลยเพราะมันหลาย เดี๋ยวไปตัดขาอยู่เฮียนพี่น้องมันหลาย หยุมๆเอาเลย
ป๊าด หลายคักหลายแน่พี่น้อง เป็นดงเลยเป็นดงเลย
พี่พี่น้อง ใส่เบิ่ง พี่พี่พี่ พี่น้อง บางคนก็ไปผัดกินนะพี่น้อง แล้วเช้านี้สิไปทอดกิน โอ้หลายคักพี่น้อง กอบเอากอบเอาเลย พี่น่ะ
หลายคักหลายแน่จ้ะพี่น้องพู้นน่ะ มัวมานั่งตัดขามันบ่ทันนะ มันหลายคัก อ่าพี่น้อง ตัดมาฮอดเรือนโลด อันนี้ซุปแป้งเรียบร้อยบ่ได้ให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง มันซ่า เดี๋ยวสิมาทอดให้พี่น้องกิน แซ่บๆ อรีแบ่งมาส่วนหนึ่งมาทอดบ่ได้ทอดเบิด ฝนตกพี่น้อง เสียงดังจักหน่อย
จ้าพี่น้องทอดเห็ด แซ่บตัว
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะจ้า อันถ่ายคลิปต่อบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดคลิปหวัดดีขอโทษหลายๆเด้อจ้า ฝนตกฟ้าร้องเด้อพี่น้อง ขอบคุณจ้า